ถามตัวเองได้ไหม อันนี้ขอบคุณแม่มากเลยนะครับเนาะขอบคุณแม่มากแล้วขอบคุณทาง แม่แม็กด้วยครับแล้วก็ ขอบคุณแม่แม็กครับเจบัญชีนะครับเนาะครับขอบคุณพี่ทีมงานทุกท่านเลยนะครับพี่ เครื่องเสือครับนะครับสุดยอดมากเลยครับนะฮะ ช่วยได้เยอะมากครับทำยังไงผมตายตั้งนานแล้ว <laughs> ครับ อะไรคุณแม่ครับ ฮะ อ๋อขายสบู่ให้แม่ ถุงละก้อนละ5 บาทเหรอครับ อ๋อถุงละ100เอาวันนี้เดี๋ยววันนี้ผมขายเอง ผมขอขายผมขอตั้งราคาได้ไหมวันนี้ <laughs> เอานี้ ถุงละ100 บาทเหรอครับ ไอ้แล้วเอามี20 ถุง อันนี้ถุงละ100 บาทใช่ไหมครับ ใครสนใจครับมาครับ100 บาทครับ100 บาทมี3ก้อนครับตกก้อนละ30เท่าไหร่ครับ32.5 บาท <laughs> อะไรนะ35 บาทเหรอครับเออใช่ใช่ คิดฮะ อะไรหมดแล้วเหรอคุณแม่ หมดแล้วเหรอครับ ฮะอีก20 ถุง คุณแม่มา ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับ ไปเก็บเงิน มันต้องมีค่าผ่านทางครับ คุณแม่เวลาส่งสินค้ามันต้องผ่านภาษีก่อนนะ มันต้องเก็บภาษีก่อนนะคุณแม่นะ ใช่ไหม <laughs> มีไหมครับคุณแม่มีไหมมีไหมครับ เอาไป เอามาครับเอามาเอามาให้หมดเลยครับมาครับ โอ้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวขอดูหน่อยครับคุณนะครับ ขอดูหน่อยครับคุณแม่ขอดูหน่อยขอดูตัวอย่างนะครับขออนุญาตเกณฑ์นะครับ แม่เลยอยากดมหอมไหมแค่นี้ โอ้ชิ้นใหญ่ๆนะครับใช้ได้นานมากครับแม่อันนี้ เวลาโดนน้ำละลายไหมฮะ
ใครอยากจะสวย ใครอยากจะสวยเหมือนแม่แม็กนะ ใช้สบู่เนี่ยผิวขาว สวย อันนี้เรื่องจริงค่ะ อันนี้เรื่องจริง
มาครับมา โอเคครับโอเค พอไหมครับพอไหมถ้าไม่พอในรถมีนะครับ ฮะเดี๋ยวผมจะมาแข่งมั้ง เอามาครับครบยังครับ มีไหมครับ คุณแม่ เอาไปหนึ่งวงพวันหนึ่งถุง <laughs> อันนี้เจ๊ครับเจ๊ครับขยาวครับ โอ้มันหลายคนเกินนะเดี๋ยวไว้ก่อนดีกว่า ฮะแจก40ถุง <laughs> ได้แล้วนะ มันไม่ทันมันไม่พอแจกแล้วคุณแม่ครับใจเย็นครับ มาครับมีไหมครับ ฮะ มีกี่ถุงไหมครับมาเลยครับมาเอามาสัก10ถุงมา เดี๋ยว เอามา10ถุงเดี๋ยวผมแจกกันมา ฮะ เอาแม่ของแม่ใช่ไหมครับได้ครับนี่พอดีผมมาให้ครับ เอามา10ถุงครับมา อันนี้จ่ายตังค์ไว้แล้วอ่ะแม่กันนี้ครับขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ เอาอยู่ไหนครับมาเลยครับ เอาวันนี้ ถ้าผมไม่ขายเมื่อกี้3ก้อนร้อยใช่ไหมครับผมขอ4ก้อนร้อยได้ไหม4ก้อนร้อย10ถุง ไม่เป็นไรครับแต่ครับ10ถุงไง ผมขอซื้อแล้วที่ผมซื้อ10ถุงก็ ใช่ครับ ฮะ10ถุงไหน นะงั้นเอามาก็10ถุงก่อนมา เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวสักครู่ครับ แม่เตรียมตัวกันไม่ทันเลยสิครับทีมงาน <laughs> รอสักครู่นะครับเอาละคุณแม่ครับ